สวัสดีครับผมพบกับ New Rich Card Game นะครับผมวันนี้นะมารีวิวบล็อกใหม่นะครับผมราชาแห่งเพลิงกาฬนะครับผมบล็อกล่าสุดจาก โปเกมอน Trading Card Game ประเทศไทยนะครับผมชุดนี้นะครับผมวางจำหน่ายวันที่ 29 กันยายนนะครับผมราคาจำหน่ายนะครับผมอยู่ที่ 1,450 บาทนะครับผมโดยชุดนี้นะครับผมตัวหลักตัวเอกของเรานะครับผมจะเป็นลิซาดอนและก็พีเจียนนะครับผมใบที่ราคาแพงสุดที่อ้างอิงตามภาษาญี่ปุ่นที่ออกไปก่อนแล้วนะครับผมก็คือลิซาดอน EX ระดับ SAR นะครับผมราคาอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับผมวันนี้นะเราจะมาชมกันนะครับผมว่ากล่องนี้ถ้าเราเปิด 1 กล่องนะเราจะได้อะไรบ้างนะครับผมและเราจะได้ลิซาดอนใบนั้นหรือไม่นะครับผม ไปรับชมกันนะฮะ ชุดใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม มาครับ unbox แกะกล่องใหม่กันเลยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับผมกล่องชุดใหม่นะครับโอ้ชุดนี้ตอนแรกนึกว่าจะเป็นรอยปุไม่เป็นแล้ว ชุดนี้มาเป็นแบบเปิดเหมือนเดิมนะครับผม1บล็อกข้างในจะมีทั้งหมด30ซองนะครับผม โอ้สวยมาก นี่นะฮะรีวิวซองนะครับผมหูซองมีความเงาสวยงามนะครับผม1ซองมีการ์ด5ใบนะครับผมไปฮะ เราจะเริ่มมาออกมาเลยนะครับผม1กล่องมีทั้งหมด30ซองนะครับผม นี่เลยนะฮะ มาฮะเราจะมาชมกันนะครับผมว่าเราจะเจอใบใช้งานอะไรกันบ้างนะครับผม ขออนุญาตเริ่มตัดซองแล้วไปลุยกันเลยนะครับผม ไปครับซองที่1ครับผม No Pass ครับ แคปไซจิ ชิบิบิลาซีและเป็นแลนะครับผมโทเกคิสนะแล้วก็มีรามนะครับผมรามเทรนเนอร์คนนี้น่าสนใจนะครับผมเทคคนนี้เขาบอกว่าจั่วการ์ด3ใบจากสำหรับการ์ดฝ่ายเราสลับโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามกับบน bench นะครับผมแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะเป็นคนเลือกนะ ก็ถือว่าเป็นคำสั่งบอสไปในไกลๆเนาะแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามต้องเป็นคนเลือกเองถ้าเราบีบ bench เขาดีๆเนี่ยน่าสนใจมากใบนี้นะครับผมเป็นใบใช้งานนะร้าน New Rich Card Game รับซื้อใบนี้อยู่ที่ใบละ5บาทนะครับผมแล้วก็อันนี้โทเคคิสก็ดูมีความน่าสนใจนะฮะความสามารถพิเศษ Precious Gift นะครับผมใช้ได้1ครั้งเมื่อจบ turn ฝ่ายเราจั่วการ์ดจากสำรับการ์ดจนใบมือฝ่ายเราเป็น8ใบนะครับผมก็ดูน่าสนใจนะครับ น่าเป็นใบเสริมที่ดีนะฮะไปต่อกันที่ซองที่2ครับผม คุยทาเรมสไตร์ไมกะและเป็นเรียบร้อยครับผมเฟอร์ฟูตรงนะฮะอันนี้ไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็มีคิวคอนนะครับผม การ์ดชุดนี้นะครับจากที่ผมดูคร่าวๆนะเหมือนเราเปิดกล่อง151กันอีกครั้งหนึ่งเลยอะ มีแต่โปเกมอนที่เรารู้จักนะครับผมอีวังโคโทเกชิกป๊อปโปนี่เลยไฮไลท์นะครับผมและเป็นห้างในเมืองนะครับผม stadium ใบใหม่นะครับผม stadium ใบนี้ก็น่าใช้งานอีกใบหนึ่งเหมือนกันนะครับผม เทคบอกว่าผู้เล่นทั้งสองฝ่ายในแต่ละ turn ของตัวเองทำได้1ครั้งเลือกการ์ด item ติดโปเกมอน1ใบจากสำหรับการ์ดฝ่ายตัวเองจะให้ฝ่าย ตรงข้ามดูและนำขึ้นมือก็ได้แล้วสับสำรับการ์ดนะใบ New Rich Card Game ก็รับซื้ออยู่ที่ใบละ5 บาทเหมือนกันนะครับผม ขออภัยฮะ ไปกันต่อนะครับผมไปกันต่อนะฮะ ไปต่อที่ชุดต่อไปครับผมคิราเมะปี้ นี่ก็กำมือจั่วนะครับผมมีความสามารถนะไม่ต้องติดจี้ด้วยนะครับผมจั่วการ์ดจากสำหรับการ์ดจนมือฝ่ายเราเป็น7ใบนะครับผมร้านอันนี้ New Rich Card Game รับอยู่ที่ใบละ5 บาทนะใบนี้นะครับผมใช้งานได้จริงนะเอาไว้เติมมือนะครับผมในช่วง turn แรกๆนะครับผมและเป็น คารามิงโก้นะครับผมและจดหมายให้กำลังใจนะครับผมอันนี้ก็เป็นใบใหม่อีกใบหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมการนี้ใน turn ก่อน ของฝ่ายตรงข้ามถ้าโปเกมอนฝ่ายเราไม่หมดสภาพจะใช้ไม่ได้นะฮะเมื่อฝ่ายเราหมดสภาพนะครับผมเลือกการ์ดพลังงานพื้นฐานได้สูงสุด3ใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเราให้ฝ่ายตรงข้ามดูและนำขึ้นมือแล้วสับสำรับการ์ดนะครับผมถือว่าเป็นใบที่ดีนะครับผม New Rich Card Game รับซื้ออยู่ที่ใบละ5 บาทนะครับผมรวมถึงน้องปีด้วยเหมือนกันนะครับ ไปรีวิวกันต่อกันที่บล็อกถัดไปนะครับผม โบรอนพีเชียนโยกีลาสและเป็นป๊อปปี้นะครับผมเอาเทรนเนอร์สาวคนใหม่นะฮะ มาอีกแล้วนะครับผมใบนี้นะดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าทำให้ลูกเล่นเราดูดีขึ้นนะครับผมเทคเขาบอกว่าเลือกพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนบนกระดานฝ่ายเรา1ตัวได้สูงสุด2ลูกนะครับผมย้ายไปติดที่โปเกมอนฝ่ายเราก็ได้1ตัวนะฮะ ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับผมและคูชีสใบนี้ มีของเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าใน turn ฝ่ายเราเมื่อนำการ์ดใบนี้ จากบนมือวางบน bench ใช้ได้1ครั้งนะครับผมเลือกพลังงานพิเศษที่ติดอยู่มอนฝ่ายตรงข้าม1ลูกทิ้งที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดทันทีนะฮะ deck ไหนที่ติดพลังงานพิเศษนะครับผมเจอคูชีคนนี้ก็จะปวดหัวแน่นอนนะครับ ไปฮะอุ้ยเราเริ่มยืดเยื้อแล้วฮะเราต้องเร่งมือกันแล้วฮิโตะคางิมาแล้วครับผมไฮไลท์เลยนะมาอิกะและเป็น อาครับผมเป็นอูหูแอปโซ หุย text art สวยมาก แต่ว่าใบนี้นะครับผม ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะสะสมสวยๆนะครับผมยังไม่ใช่ไฮไลท์ของชุดนี้นะครับผม เดี๋ยวใบ R เราจะวางแยกไว้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวตอนท้ายเรามารีวิวรวมกันอีกรอบนะว่ากล่องนี้เราได้อะไรกันไปบ้างนะครับผมโทเกชิก อีวุยคิบาเนียและเป็นเออร์ติก้านะครับผมเทรนเนอร์คนใหม่เหมือนกันนะฮะคนนี้ แต่จะต้องรอหน่อยนะอาจจะยังไม่ค่อยเก่งในตอนนี้นะครับผมเพราะดูการ์ดเพราะเทคเขาบอกว่าดูการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้ามเลือกการ์ดที่ชอบ1ใบจากนั้นใส่กลับเข้าไปด้านล่างของสำหรับการ์ดฝ่ายตรงข้ามหลังจากนั้นฝ่ายตรงข้ามถ้าต้องการก็ได้จั่วการ์ด1ใบเลยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เฉยๆนะครับผมเพราะว่าอาจจะเปลืองพื้นที่ support ไปนิดนึงนะครับผมเราอาจจะไปใช้ใบ Snatch Arm ที่มาจากกล่อง151น่าจะดูดีกว่านะครับผมเพราะนั้นเขาเป็นแค่ใบ item นะฮะ ไปกันต่อนะครับผมไปกันต่อนะครับ คิราเมะครับผมคิริคิซันและเป็นแลฟอยเอนเต้นะครับผม ไม่มีอะไรนะครับผม ไปต่อครับ นามิอิรุกะสไตร์เอ้าหุย และเป็น RR สีแดงแบบนี้โอ้โหเทเรตันโคโอริโปนะครับผม ยังไม่ใช่ใบที่เราต้องการนะครับผมเทเรตันนะฮะโคโอริโปนะครับผม ความสามารถของเขานะครับผมติด3 Energy ธาตุน้ำนะครับผมเลือกพลังงานที่ติดอยู่โปเกมอนนี้1ลูกทิ้งที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด turn ต่อไปของฝ่ายตรงข้ามโปเกมอนนี้ที่ได้รับต่อสู้นี้จะใช้ท่าต่อสู้ไม่ได้ก็ตีเป็นการตีบล็อกนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมโอเคอยู่นะฮะ แล้วก็นี่เลยโอ้โห stadium ที่ใบเก่งของชุดนี้นะครับผมสำนักงานใหญ่โปเกมอนลีกนะครับผมน่าใช้งานที่สุดนะฮะ พลังงานสำหรับใช้ท่าต่อสู้ของโปเกมอนพื้นฐานบนกระดานทั้งสองฝ่ายแต่ละตัวจะใช้พลังงานใสเพิ่มขึ้น1ลูกนะและสมัยนี้นะครับผม deck ที่เป็น พื้นฐานในการโจมตีค่อนข้างเยอะนะครับผมอย่างเช่นนิไลดอนไลโคต่างๆนะครับผมก็เป็นร่างพื้นฐานทั้งนั้นฮะก็จะต้องเพิ่มจี้ในการโจมตีนะครับผม ซูพีค่าและเป็นลิซาโดนะครับผมข้างหลังเป็นโอรอดไม่มีอะไรนะครับ ลืมแจ้งฮะสำนักงานใหญ่โปเกมอนลีกแบบนี้นะครับผม New Rich Card Game รับซื้ออยู่ที่ใบละ10 บาทนะครับผม ไดโนครับผมกานาการุยาจีรอนและเป็นแลซินเดอร์นะครับผมข้างหลังเป็นชิบิรูดอนนะครับ ไปกันต่อเนื่องครับขออนุญาตตัดไม่ขาดนะฮะ เอเรซัน มิซึฮันนี่และเป็นแลฟอยนะครับผมเบนดอร์นะข้างหลังเป็นมักเกียวไม่มีอะไรนะครับผม ส่วนใบขาวที่ combo ได้อีกชุดอีกใบหนึ่งจะเป็นโซร็อกกับ ลูนาอาร่านะครับผมที่เป็นพระจันทร์กับพระอาทิตย์นะฮะคู่นั้นก็จะเก่งเหมือนกันนะครับผม ไปครับ โบคุเรและเป็นแบ็กกี้นะครับผมไม่มีอะไรนะครับ1กล่องจะได้30ซองนะครับผม มาดูกันนะว่า1บล็อกได้อะไรบ้างนะครับผมและเป็นโดโดเกซันนะครับ ไปต่อกันที่ซองต่อไปนะครับผมโนสพาร์ทโบจิและเป็น RR อีกแล้วเรียบร้อย นี่แหละครับที่เราตามหานะครับผมพิเจียส EX นะครับผมใบนี้นะครับผมทาง New Rich Card Game รับซื้อเลยนะใบละ80 บาทนะครับผมเพราะว่าความสามารถเขาคืออะไรความสามารถของเขาคือ Max Search นะครับผมใช้ได้1ครั้งใน1 turn ฝ่ายเราเลือกการ์ดที่ชอบนะครับผม1ใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเรานำขึ้นมือแล้วสับสำรับการ์ดนะครับผม turn นี้ถ้าใช้ Max Search ใบอื่นไปแล้วจะใช้ความสามารถนี้ไม่ได้นะฮะนั่นหมายความว่าใน1 turn เราใช้ Max Search ได้แค่ครั้งเดียวนะแต่ว่าพีเชียสใบนี้คือ เป็นอะไรที่เก่งมากๆนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับผม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นไฮไลท์ของกล่องนี้เลยนะครับผมพีเจียส EX นะครับผมเพราะเราสามารถ search อะไรก็ได้ขึ้นมือเลย1ใบและทุก turn นะครับผม เก่งมากๆนะครับผมและที่สำคัญนะฮะลืมรีวิวอีกอย่างหนึ่งฮะ หนีฟรีนะครับผมค่าหนีศูนย์ด้วยนะครับผมดังนั้นเป็นอะไรที่ ทุก deck นะฮะตัว support ตัวนี้ต้องมีนะครับผม ไปครับทิวไทและเป็นหมวกแกร็บสายตรวจนะฮะใบใหม่นะครับผมไม่มีอะไรนะฮะ ไปครับมาใบละใบฮิตเรายังไม่ออกเลยนะครับผมโทเกปีและเป็น ลูกาลูกันกับออติก้านะครับ ไปกันอย่างต่อเนื่องนะครับผม เอเดซัน โยกิลาสและเป็นใบแลฮัสซัมนะครับผมฮัสซัมใบนี้น่าสนใจนะครับผมเพราะอะไรเขาบอกว่า ตัวนี้นะฮะใช้ติด1จี้เหล็กตีเท่านั้นนะครับผมเป็นพลังเป็นท่า Punish Scissor นะครับผม10บวกนะบวกกับจากอะไร damage จะเพิ่มตามจำนวนโปเกมอนที่มีความสามารถบนกระดานฝ่ายตรงข้ามคูณ50นะฮะแล้วเดี๋ยวนี้ deck สมัยนี้นะแทบทุก deck ต้องมีโปเกมอนที่มีความสามารถหรือว่าเทคสีแดงอยู่ในกระดานแน่นอนนะฮะนั่นหมายความว่าถ้าอย่างเจอลูเกียนี่มีโอกาสตีได้ถึง260 damage เลยนะครับผม น่าสนใจมากๆนะครับผมหรืออาจจะถึงได้มากสูงสุดคือ310 damage เลยนะแล้วติดแค่1จี้ตีเท่านั้น ตัวนี้ถือเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับผมฮัสซัมนะฮะ ไปกันต่อครับผมกรูตงฟรีจิโอและเป็น AR มาแล้วเป็นอูคิวคอนนะครับผม เรื่องความสามารถไม่รู้ฮะแต่เรื่อง art โคตรสวยนะครับผมเป็นระดับ AR หรือว่า art rare นะครับผม สวยงามครับผมใบนี้นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่ collector ไม่ควรพลาดนะครับผม AR ชุดนี้สวยงามมากครับ ไปกันต่อครับผม โทเกปีเฮ้ย SR เอาละครับผม SR เป็นเทเรตันแบบนี้ SR ที่เป็นเทเรตันนะครับผมจะมีทั้งหมดแค่ มีบันกิลาสนะครับผม1แบบครับมีลิซาดอนครับผม มีโคโอริโปครับผมและก็มีน้องพึ่งนะฮะมีทั้งหมด4แบบนะครับผม SR ที่เป็นเทเรตันนะฮะเดี๋ยวเรามารับชมกันนะว่าเราจะได้ลิซาดอนหรือเปล่านะขออนุญาตเก็บไว้เป็นซองสุดท้ายตรงนี้นะครับผมเอาละฮะ เอาละฮะมีโอกาสเจอลิซาดอนแล้วฮะผมโลคอนและเป็นสโกวิลเลนนะครับผม ตัวนี้นะครับผมมีความสามารถนะครับผมโปเกมอนนี้ตราบใดที่ยังอยู่บนกระดานจะเป็น2ประเภทคือเป็นทั้งพืชและไฟนะครับผมเจ้า2หัวนะเป็นพืชและไฟแต่แพ้ไฟนะครับผม ก็ดูน่าจะน่าสนใจนะแต่ก็ยังเฉยๆนะฮะ เอาละฮะ SR เป็นเทเลต้าแบบนี้เอาทุกคนเอาใจช่วยผมด้วยนะ ขอเป็นลิซาดอนแล้วกันฮะ ไปกันต่อครับผมฟรีจิโอฮิโตะคาเงะและเป็นอิรุกะแมนนะครับผมแล้วก็จดหมายให้กำลังใจนะครับผม เอาละฮะ พีเชียสครับผมคุยทาเรสและเป็น AR โอ้โหคู่ชัยฮานะนะครับผมอ่ะ ผมบอกแล้วฮะ AR ชุดนี้นะครับผมยังไงก็สวยนะครับผม ชุดนี้นะเป็นถือว่าเป็น art rare ที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมทำ art rare มาที่แบบ สาย collector ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับผมสวยงามมากครับ ไปฮะ ใกล้หมดแล้วฮะมาดูฮะว่าเราจะได้เบิ้ลหรือเปล่านะครับผมอีวุยครับโบจิครับผมโบรอนและเป็นมาเกียวนะครับผมและนี่เลยลูน่าโทนที่ผมแจ้งตอนแรกไปนะครับผมลูน่าโทนนะความสามารถจันดับนะครับผมจะทำงานถ้าบนกระดานฝ่ายเรามีโซล็อกนะฮะหรือว่าเป็นตัวเจ้าพระจันทร์นะอีกใบหนึ่งอยู่ด้วยกันนะครับผมตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่โปเกมอนฝ่ายเราทุกตัวจะไม่ได้รับเอฟเฟกต์จาก การ์ด stadium ของทั้งสนามนะครับผม ก็จะทำให้บางตัวเราเนาะที่สามารถโดนทางหิมะปิดเทคแดงอะไรแบบนี้นะครับผมถ้าเรามีลูน่าโทและโซล็อกอยู่เราก็จะรอดไปได้นะครับผมปีกันแล้วและเป็น คารามาเนโลนี่เลยครับผมทีเด็ดอีกใบหนึ่งนะครับผม Revenge Punch นะฮะไอเทมติดโปเกมอนนะครับผม เทคเขาบอกว่าเมื่อโปเกมอนนี้ติดการ์ดนี้อยู่นะครับผมได้รับ damage จากท่าต่อสู้จากฝ่ายตรงข้ามนะครับผมและหมดสภาพนะฮะวางตัวนับ damage 4ตัวบนโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับผมที่ต่อสู้ประมาณนะฮะนั่นหมายความว่าใบนี้นะครับผมเป็นใบเคาน์เตอร์อีกใบหนึ่งนะฮะ น่าติดมากๆนะครับผมถือว่าเป็นของดีจากกล่องนี้เลยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่น่าสนใจนะฮะ ไปกันต่อครับผม โฮรูบี้โอทามาโร่และเป็น AR ครับผมเป็นอูกูตงน้องหมูนะครับผมใบนี้ไม่มีอะไรเลยครับผมนอกจากความน่ารักนะครับผม art rare นะฮะขึ้นชื่อว่า art rare น่ารักทุกใบและสวยและน่าสะสมทุกใบจริงๆนะครับผม ยังไงในไทยนะครับผม art rare นะต้องมีราคาอย่างน้อยต้อง80 บาทถึง300 บาทนะครับผมจิกุซากุมะเอ้าเทเลตันมาอีกแล้วสีม่วงเป็น โอ้โหบีควินนะนี่ฮะที่ผมบอกฮะ ไอ้เจ้าพึ่งนะครับผม เป็นเทเลตันนะครับผมท่าพลังจิตนะแต่ติดจี้พืชนะครับผมความสามารถของเขานะ1จี้พืชนะครับผมฟื้นฟู HP ของโปเกมอนฝ่ายเรา1ตัว60นะฮะส่วนท่าโจมตีจะติด3 Energy พืชนะครับผม Phantom Queen 200 damage นะวางตัวนับ damage บนโปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้ามทุกตัวที่มีตัวนับ damage อยู่ตัวละ3นะโอ้โหก็ตีหน้าแล้ว200แล้วที่เหลือก็วางด้านหลังอีกก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ น่าสนใจนะครับผมน่าสนใจนะครับ ไปฮะ3ซองสุดท้ายนะครับผมมาดูว่ากล่องนี้เราจะได้เบิ้ลด้วยหรือเปล่านะครับผม มาครับ อิวังโค ป๊อปโปและเป็นเรียบร้อยครับผมกามาเกโลนะครับผม ไปฮะ โลคอนครับผมโบจิกูตรงและเป็นเฮลกานะครับผมโบทิวทาริสนะฮะและซองสุดท้ายนะครับผมมารับชมกันฮะ ซานากิลัสโทเกปีแล้วเป็นโซร็อกนะครับผมนี่เลยนะฮะที่ผมบอกทำงานคู่กับรูนาโทนนะครับผม2ใบนี้นะใช้งานคู่กันนะครับผมใบนี้ความสามารถไม่มีอะไรนะฮะเพราะว่าเรียกเพื่อนได้เฉยๆนะครับผมส่วนใบนี้นะความสามารถจันดับจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีโซล็อกอยู่บนสนามนะครับผมก็จะทำให้ฝ่ายเราไม่รับเทคจากการ์ด stadium นะครับผมและไฮไลท์ที่สุดของเราในวันนี้นะครับผม SR เทเรตันนะครับผม ขอให้เป็นลิซาดอนนะมาชมไปพร้อมกันนะครับผมโทเกปี โคมาทานะ ขออนุญาตดึงใบหลังก่อนนะครับผมหากาดอกนะฮะแล้ว SR เทเรตันโปเกมอนที่เราได้นะครับผมจะเป็นอะไรนะนับ3 2 1 และเป็นโคโอริโปครับผม โอ้โหไม่ใช่ลิซาดอนที่เราตามหานะน้องเป็นน้องเป็ด หัวน้ำแข็งนะครับผมโคโอริโปนะครับผม เรียบร้อยฮะ อ่ะจบกันไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันตอนท้ายบ้างนะว่ากล่องนี้เราได้อะไรไปบ้างนะครับผม SR ของเราเลยนะครับผมเป็นโคโอริโปนะครับผมต่อไปเป็นใบ AR นะครับผม AR เราได้คิวคอน1ใบครับ ได้กูตรง1ใบครับผม คูไซฮานะ1ใบครับผม R จะเป็น SR 1ใบนะครับผม AR 3ใบนะครับแล้วก็ใบ RR นะครับผม RR เราจะมีโคโอริโปเทเรตันครับผมแอปโซ แล้วก็มี พิเชียสนะครับผมแล้วก็บีควินนะครับผมอ่ะ จะมี RR ทั้งหมด4ใบนะครับผมนั่นหมายความว่าเราไม่เจอตัวเอกหน้ากล่องเลยนะฮะลิซาดอนไม่มาให้เราเห็นเลยนะครับผมแล้วก็หลักๆที่เหลือก็จะเป็นใบใช้งานนะครับผมแต่ว่าใบที่เป็นระดับสูงก็จะมีเท่านี้เลยนะฮะที่เขาการันตีนะครับผม4 RR 1 SR และ 3 AR นะครับผมยังไงวันนี้นะฮะต้องขอบพระคุณนะครับผมทุกท่านมากๆนะครับผมที่มารับชมกันนะใครที่สนใจนะครับผมอยากสั่งกล่องราชาแห่งเพลิงกาฬนะทักมาได้เลยนะครับผมที่ New Rich Card Game นะครับผมยังไงวันนี้นะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับ